สบายดีทุกคนทุกหมองทุกบอน ตอนนี้ก็ จักโมงทุกคนสองโมงนาตาลีลงคลิปไปทุกคนหากลงได้บางใดในมานี่ฮอดเฮือนพอล่ามีอัน เจซีแล้วก็ สามีเพิ่นเนาะทุกคนพากันมาหลินอยู่นี่เพิ่นให้นาตาลีมาหาเพิ่นมาหา มานัดกันอยู่นี่เขาอยู่เฮือนพอล่า มาพ้อกันอยู่นี่เพิ่นให้นาตาลีมาเบิ่งดวงให้หั้นนะมาขึ้นกินข้าวกินน้ำอยู่นี่แหละ ไปใช้เฒ่าไปตาค้อยได้หิวทุงหิวไทย
สวัสดีจ้า
ปลาหมึก
เก็บเตาก่อน
ขายปลาหมึกแห้งบ่เฮ้ย
แม่นะครับมึงแหงได้เกียดครับมึงแหง
เออ <laughs> ขายปลาหมึกแห้งคือเด้อเฮ้ย ที่จอพี่โซมาทั้งพี่พี่เพิ่นนั่งทั้งหลังบ้าน <coughs> บรรยากาศเพิ่นก็ดีดีทุกคนพอฮอบรอบๆบ้านเพิ่น เงียบเงียบ <coughs> เฮ็ดหยังสองเฒ่าน่ะแหย่กันนี่ทุกคน
ถอนงอกจ้า
ถอนงอกบ่
งอกเส้นเดียวนี่หักห้องเมียน่ะทั่วหัว
โอ้มันเลยต่อตอดบ่เฮ้ย
อ่าโอ้บอ
นั่น
แตนต่อ
เต้น <laughs> เต้น
สวัสดีจ้า สวัสดี เอฟ ซี คุณ
สวัสดี
แม่นาตาลีนะคะ
ค่ะแม่นาตาลีกอกยายใหญ่บ่
กอกดาลิน่าสาวนาตาลีกอกใหญ่ใหญ่เด้อจ้าเปลี่ยนชื่อใหม่เด้อเปลี่ยนชื่อใหม่เนาะพี่น้อง
ค่ะเพิ่นเพิ่มให้ทุกคน เพิ่นแม่น
นี่ถ่ายรูปเอาวิวมองนี่นี่
ถูกยาแล้วก็นั่งสวย
เปลี่ยนใส่หน้าปกค่ะกอบย้ายไม่ใหญ่สวย
โอ้ตรงนี้บ่เออเดี๋ยวก่อนเราเบิ่งไผแล้วจั่งถ่ายเอาใหม่เนาะ
สิปีลำเศร้าปีลำจังเห็นหำมายามดากพี่น้องเอ้ยหำกะหำขี้กากสมดากเอ่ยบ่นอ
สมอยู่จ้า
มื้อนี้พักกันป่วงกันจนฮอดพีกะ
ต่างคนต่างปวงมาพ้อกัน
เลาะ เลาะสายของ
แม่น เราก็ปวงมาพ้อเพิ่นคือกันทุกคน
เลาะสายของมาขี่รถมาหาเบิ่งหมูแถวบ้านหนองบัวนะครับล่ะ
อ๋อนางเป็นแม่ค้าเลี้ยงหมู
อ๋อๆๆลองเบิ่งจ้ะ
อืมๆๆแม่ลองเบิ่งคันบ่ลองก็บ่รู้
ลองเบิ่งจักสิได้ทุนหรือได้กำไรหรือสิได้หยัง
แม่ คันบ่จับก็บ่รู้ว่าน้อยหรือใหญ่
หมูผัดราคาผัดลง
แม่น <laughs>
ช่วงวันเจ้ามักอันนี้เพราะว่าราคาหมูก็ต่ำเลย
แม่นบ่เขาว่าเฮ้ยเลี้ยงหมูนั่นนั่นคันว่าตัวเทิงก็บีบหำมันบ่
เออเขาก็ตอนห้ามมันแต่
โอ๊ยเจ็บแทนเดะ
เป็นทางน้อยที่หักเบิ่งเขาตอนบ่เป็นตาเจ็บมันหักก็บ่ฮ้องบ่อีหยัง
บ่
เอาใบมีดกรีดแล้วก็บีบคลอดคลอดแล้วก็ดึงดึงออกโลดแล้วก็บ่ได้ยิบได้เยิบ
อืม ดึงมันปวง
มีแต่ทายแต่อยาก
ดึงมันปวงสะบัดนะ
มันก็มันเป็น ก้อนใสๆออกมานะครับบีบคลอดออกมามัน
อืม แบบเอยเราใส่ขี้ขี้กบขี้เขียดแหล้วเนาะ
อ้อ จำนั้น
เออตาสงสารนาง
คลอดคลอดออกมา
มาพ้อกันคือเก่าทุกคนบรรยากาศก็ร่มพอดีเลยพู้น
เนาะตอนนี้กำลังสิกลางเวทีจ้าเจพลาเพิ่นสิแสดงคอนเสิร์ต
เออ เอ่อ สาวศรีเพิ่นสิเป็นนางเอก
อ๋อ <laughs> ส่วนข้อยน่ะบ่ได้เป็นนางเอกได้สิมาหาแม่หมออยู่ได้มื้อนี้ไปไหว้สาอยู่หมอลำ
ค่ะพู้น พอ ค่ะ จะพาไหว้สาในถ่ายจบคลิปก่อน
ให้จบคลิปก่อนตอนตอน
อืมคันว่าฮ้อนกระโดดน้ำโดดในถ่าเด้อพู
เนาะผู้ใดฮ้อนก็สามารถลงไปโดด
อืม
มุดเอาป่าน้ำก็ได้
นาตาลีก็มาพาวตกบกตกใจทุกคนเอ้ยโหลดคลิปไฟไฟดับ
อืม
โหลดคลิปมาข้างเธอเลอ
เอฟซีก็จะพาตกอกตกใจเด้อบอกบ่ได้ติดกันกับผู้บ่าวแต่อย่างใด
อืม แม่นแต่ว่าไฟดับอันนั้นเน็ตนั่งข้างเธอเลอ
เน็ตมันใจเกียร์เกียร์ว่างบ่เกียร์ข้าง
เน็ตเกียร์ว่างเกียร์ข้างถึงว่าแรงสองทุ่มสามทุ่ม
เนี่ยมันคือแข็งโปโลอยู่บ่
ทุบให้ทุบ
เราคือบ่ทุบมันเนี่ยเฮ้ย
ใช่นี่ได้บ่
พากันนั่งซุ่มกันอยู่หลังบ้านทุกคน กับบรรยากาศ
แม่นบรรยากาศดีนะ
อยู่เข้ม เข้มอันนี้ในนี่เข้มน้องสาเพิ่น
แดดกระเบิดน้ำตกกระเบิด ปกติขึ้นสำนึกมันหลายจ้อ
ก็ได้แก้วมึงขาด
ทั้งพูดน่ะมีงัวมีควายทุกคนบรรยากาศเฮือนเพิ่นน่ะผู้
โอ้ยจะมาปวดท้องมันนะมันนี่
ให้เจ็บท้องเจ็บไส้
โอ้ย
มีแต่ป่าเห็ดป่าหอนเฮือนนางทุกคน
เออมันห่วยเลยมันบอกเฮ็ดนะ
ไหวล่ะตอนเช้าก็ยังได้หลายอยู่เลย
อืม
เต็มเลยไปหา
เพราะว่าอันเอ้ยบัวเรามาหาเรามาหาอยู่บ้านยังก็ มันยังมาเราบอกหูเออ
บ้านลำหูด อืมหลายได้ขนาดน่ะ
เราหัวกระดงเดียวกับสันนี่แหละ
แม่นบอก
กระต่อเตอ
หากเฮ็ดปวกนี่เฮ็ดปวกไอ้จิ๊กยังมาทันเอาได้เนาะ
ยัง
เนื้อดอนนี่
โอ้ดีเตรียมก็สิมาหาพี่แหละ
ดอนนี่
พวกเขาดอหั่นเด้
เอามันจะออกลายอยู่บ่เมื่อกี้เห็ดปวกมันออกทุกซอกทุกมุม
ออกคือแหงแหงลายแต่ว่าเฮ้ยเฮ็ดปวกอันนั้นลายเฮ็ดปวกแหงลายแหละ
บอก
เขาเจ้าว่าอันในบ้านเราประหูเขาเจ้าว่า
เพิ่นสิเปิดบริยานทุกคนมือแข็งๆนะพู้นน่ะคือเปิดเป็น
เมืองเซียน
อื้อหือ
คือเปิด
<laughs> สิงัดแต่เพิ่นบ่เทินบ่อย่าแล้วมันสิเลิกเฮ้ย
ความแข็งมันเปิดเปียกจ้า
ฮะ
หัวมันโต
เปิดเบียร์ก็ได้บ่น่ะยานะอย่าลองเปิดให้เบิ่งได้ซะนะ <laughs> อิ๊วคันบ่เว้าก็บ่ได้หัวทุกคนเอ้ยมาพ้อกันนี่ก็นั่งอยู่ซื่อๆอืม
แล้วแต่มันอยู่ไกลกันเนาะ ว่าอะไรได้
จริงๆคันอยู่ใกล้กันกับมันจะเป็นศูนย์รวมเลยเป็นเรือนคนโสดเนาะ ไปเรือนหมู่บัด
แม่น
คือเพราะว่า
มีญาติพี่น้องบัดเกรงใจ
นั่งล่าไก่สุดโอ้ยเว้าลายอย่าเว้าเด้อ
เป็นหยัง
มันมาแล้ว
เออไปซะฮู้อยู่ไปไปซะ
ไปซะหูอยู่
<laughs> ไป
จนเล็กที่ไปเลยสูง
อืมอย่าเล่นกายเด้อ อย่าประลาดเด้อ
แม่
แต่ละเพิ่นกินเผ็ด ทุกคนเอ้ยอากาศก็พวมร้อนพวมเมาตอนนี้นะพวก ห้าตุงพัดลมบ่ได้ตุงแล้วมันเหนียว สิให้อัน เจสีเอาอันนั้นอันนั้นขึ้นให้หน้าปกให้นำมันแล้วนี่เนาะ ผู้เฮ็ดคือบ้านคือเมืองแน่ คาบของยายใหญ่บ่เฮ้ย คาบใหญ่ขึ้นหน้าปก พี่
ขี่ลังกาอยู่ อยู่นอกสระ
นั่งอยู่นี่เนาะนั่งอยู่นี่นี่ เพิ่นเปลี่ยนอันอันนั้นให้ทุกคนเปลี่ยนหน้า หน้าปก YouTube ให้ อะไรลืมสบายดีสบายดีแล้วทุกคนนั่งลืมล้วนใดๆมาแต่เว้า <laughs> มาท้องง่วงหนาง่วงลัง
ไปมันก็ลืมแล้ว
อืมกระทั่งน้อง เอฟ ซี เพิ่นก็ฮู้ดีอยู่ว่าเฮาหลงๆลืมๆ
จะเริ่มสบายดีจนสิจบคลิปเลยได้น่ะ
เมื่อวานอะไรที่ครึ่งแล้ว
จบคลิปลืมสบายดี
อืม
จบคลิปแล้วลืมสบายดีป่ะ
แม่นเทื่อก็เทื่อก็จนว่าครึ่งคลิปมาสบายดีนำหลัง เว้าให้ฟังทุกคนแต่เปิดกล้องช่องใหม่ๆตัดต่อบ่เป็นเอาตัวสบายดีไปอยู่ทางท้ายว่าบัดสิจบ <laughs> บัดสิจบมันมันมาสบายดีบัดตัวเปิดคือพอล่าคลิป
ลาคลิปแล้วก็ต่อใส่สบายดี
เออ <laughs> ล่าคลิปแล้วไปต่อให้สบายดีก็รับหน้ารับหลังอยู่ เพราะเฮาบ่เป็นเฮามือใหม่ตะกี้เฮ้ยทุกคนก็บ่ว่ากันคันบ่เฮียนก็บ่ฮู้ เพราะหน้าที่เป็นคนปึกแต่ทุกคนปึกปึกใด ปึกกว่าบ้านปึกปึกกว่าเมือง ไม่จะออยบรรยากาศเด้ ทางใน
นั่งก็ได้
นั่งหันก็ได้นะ
เนาะ
นั่งนั่นแหละ
นั่งนั่นแหละอืม เจ้าของซ่องหันนั่ง
ใกล้กล้อง
นั่งใกล้ๆกล้อง เอาหนางามๆเจ้านั่งใกล้กล้อง
ไอ้ที่ที่เขาก่อน
เจซีเขาก่อนเฮ้ยมาชวนเราโค้เนี่ยแล้ววะชวนเราโค้เนี่ยแล้ววะผมเป็นแล้ววะ
มันสิเปิดเวลาบนนั่งโลด นั่งโลด
นั่งลง
เออ
นั่งที่บอก
<laughs> ให้มันเต็มจอพึ่งวึ่งอยู่
ตากระชาน้อยน้อยง่ายปันปืน
บ่พบ
มีสำเนียงมีพื้นเดียว
สะอาดกันเนาะบ่พอกับวิ่งฮีกูวิ่งดึงจ้ะ
มีพื้นเดียวเฮ้ย
มูนมั่งกูอยู่เฮ้ย
เออ มันมีพื้นเดียว
วันนี้ได้มาพบมาพ่อสาวนาตารีกอกยาใหญ่นะจ๊ะพี่น้อง บ่ต่ำบ่จอก
นางบอกกิน
คือปิดหลังเจ้าของช่องคือปิดหลังใส่ฉันช่องงับอยู่บ่
คือปิน
ลืมค่ะ
นางคนธรรมะธรรมโม
ฮะนั่นนั่น
ที่ไรนั่งลงลืมลืมเฮ้ยเอาพัวแต่น้อย
อาจจะจักปี
ไปที่สามปี
เอาพ่อแต่สิบสาม
ไม่ได้อยู่กรรมพร้อมได้
ที่เราแล้วเปิดนั่งกับฮันลังศาสตร์บ่พอ
ไปเห็นอะไรจักเอา
ศาสตร์บ่พอโคตรนั่งประดึงขึ้นผู้เบิด เขามาคู่ มาคู่ไม่มูนั่งมานั่งบ่ได้
มันสิบ่ได้เปลี่ยนบริษัทนาตาลีใหญ่ใช่บ่บัด นางสารพื้นมาง่ายกับบ่
เสียงยังเฮ้ย ให้เปิดนั่งนะ
มันแดดออกมา
เออเนาะมาแบบนี้มันโฮมเลยบัดนี้ตอน
เจอเจอขั้นเร่งที่ไปถือเซนแบบว่า
งงไปเห็นคันนี้กระล่าคือเรื่องการเปิดปั้น
คันเร่งค่ะเอาพอแต่สิบสามปี
เอามาแล้วก็ต้องเข้าเกียร์เลยเนาะกัดเลย
เข้าเกียร์เป็นมันไทยหน้าเลยแหละ
สมัยตะกี้แต่ที่มันได้ผัวไว้จะบอก
โอ้ย
สามปี เอาเอาพวยังน้อยเนาะ
เอาผัวแต่น้อย
เออเอาพวยังน้อยโอ
เออเอาผัวแต่น้อยก็เลยลูกลืม
้ ได้บ่ได้ลูกจักคนบ่
ลูกกับมันมันมันหลอดเบิด
โอ้บ่ลูกบ่ได้
มาลูกบ่ได้
บ่ลูกบ่ได้ให้บ่ยมเนาะ
แม่นอยู่ไผบ่ได้ก็บ่ได้ ลูกก็บ่ใหญ่
บ่ได้อยู่ บ่อยู่จักเทื่อเนาะ
บ่ได้อยู่จักเทื่อ
มันเปื่อยมาแต่ท้องพุ่นลูกโอ้บ่ได้ได้ฮู้แข้งฮู้ขาจ้ะ
แม่น
บ่ทันได้เป็นเพศจำเนาะ
บางเทื่อก็เป็นบางเทื่อก็บ่เป็น
ป้าดแสดงว่าเอาพ่อแต่จังหน่อยนี่ค่ะชีวิตมากลายแล้วได้นี่น่ะเนาะลูกก็ตายเท่าใดท้องเท่าใดคนเลย
เออไทยไทยปีหัวปี
แม่ตายไปสิบ่เป็นผีแทนลูกโอ้ยขาลูกหลาย
โอ้ย เว้าเว้า
มีแต่ทำแทงทำแทง
เออเว้าแล้วก็บ่ได้เฮ็ดบุญนำลูกเนาะเฮ้ย
โอ้นั่นนั่นแหละ
แม่น
เอาพ่อตั้งแต่อายุสิบสามปีลูกเขาตายเท่าไรคนเลยทำแทงเท่าใดเถื่อบาปหลายเป็นกระเทยกับบาปหลายด้วยทำแทง
น้อยเนาะแม่นความ
อืม
บ่พอแล้ว
หากเกิดชาติหน้าก็สิเป็นกระเทยคือเก่า
อยู่ที่ราชเป็นผู้ชาย
บ่ เอา เป็นผู้ชายก็ที่อยากเป็นกระเทยคือเก่านั่นแหล้ว
ก็ได้แบบ อ่า
นะ
เป็นจังซี่เฮ้ย
อันนั้นอยากเป็นผู้ชาย
ฉันเป็นผู้ชายก็ที่อยากเป็นกระเทยคือเก่านั่นแหละ
เฮ้ยตัวคืออยากเป็นผู้ชายเฮ้ย ตัวคืออยากเป็นผู้ชาย
เป็นยังคืออยากเป็นผู้ชายอะไร สิเดาเป็นเบา
เอออีจักเด้าลงเบิ่ง
โอ้ยเนาะ
เกิดชาติอาจจะเป็นผู้ชายอยากดาวล็อกเบิ่งเออมันจะมีแห้งเบ้ย
แม่น
สอนนะก่อนแล้วมาเป็นอันนี้แล้วมาได้บอกแล้วก็เดามาก่อน
เนาะ
เออ
ลูกแล้วจะคน
สี่ห้าคน
คู่
ถ้าน่ะท่วมบ่เสียเลี้ยงบ่เสียได้เลี้ยงบ่เสีย
อืม เดา
เราคุ้มได้ละได้ทั้งสองอย่าง
เดาเราก็ได้เดาเราก็ได้
เด้าแล้วก็เด้าแล้ว
ได้ทั้งสี่ต่ำแล้วก็ทั้งได้ต่ำ
เราบ่เสียเราน่ะเกิดมาได้ถูก
อืม
ถูกตั้มถูกแท่งถูกแท่งกับบ่ใต้เราไปแท่งเขากับบ่ใต้ได้ลูก
ถูกแล้ว อืม แม่นท่วมบ่เสียเลี้ยงเลี้ยงบ่เสีย
อืมเอาพ้นบ่บัดนี้
เรียกว่าให้คน
พ้นห้ามกระเทยคุยกันบัดนี้นะ
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าห้ามก็เธอคุยตัวที่คุยแสดงจะมาห้ามนะเฮ้ย
เรื่องจังได้ขอกันนี่เนาะ
แม่น
เอ้าตำจอก
ว่าม่วนชวนคุยทุกคู่ทุกคน
เอาคุณแม่น่ะตำแก้ว
เรากินมาได้หรอ
ขอโทษขออภัยเด้อ
บัดสูบก็ย่ายใหญ่ปะบาบ่ขึ้นบ่กระเพาะนะ
ขึ้นอยู่หั่นแล้ว
ขึ้นโยบ่
อืม อีห่าแล้วคุ้มไม่สูบมาหาแต่ละเทื่อนะ เข้าป่ากระดูกกระคุ้มไม่สูบ
ถูกบอกยา
กระเพาะก็เลย
เอามันจัง
ใหญ่
ขึ้นวะ
อันนั้นเลยเนาะแต่มันสิเป็นอันนั้นจะบ่เนาะ
บอกยายไง กาบ่เจ๊กระคุ้มไม่สูบ
อืม
อืม
ก็มันคือเนาะถือออกยาใหญ่ใช่ไหม
ให้กำลัง
มื้อหน้าล่ะท่านมึงไปแล้วก็ รับไปนำเด้อ
ให้กำลังแล้วเที่ยวบ้านนาจิกจะบ่ทำ
กูชวนอยู่มือไปหามึงนะ
อืม
หักหาบ่ว่างมันคนชวนอยู่
ควรเป็ดหมูหมากาไก่กับนี้กินได้อยู่แต่ว่าบ่ได้พิษกี่กงกี่กากแต่ว่า
บ่
ย่านว่ากินไม่กินไก่แล้วบ่ได้พิษมาดูเป็นไง
พิษ พิษแต่เดียวเดียวอีบอ พิษแต่ค่อยโดนพิษกรรมกินบ่ได้
โอ้โหถ้ามันสิพิษกรรมอยู่บ่
อืม
เอา
มันแว่นชุดลูกหรือบ่ฮะ
ยังได้
ยังอยู่
ยังอยู่
ก
ยังบ่สุดเลย
ูยังที่ทำบาปต่อไปยังที่ทำแท้งอีกอยู่
เออ
อ้างทางใจ
ยังบ่สุดเลย
คำนางนางเข้มกินบ่ได้แต่พิษกรรม นั่นคือค่อยโดด
อันนั้นยังบ่ได้สุดลูก
น้ำควายดอนคู่มือเนี่ยเขาบอกขาแล้วควายดอนนะเขากินงัวกินยังไปเลย
นั่นยังพิษกรรมอยู่
กินหมูด้วย
อ๋อหมูดอนกับพิษบ่
พิษหมูดอนกับ
เย้ายอมเด้อขนาดนี้เขามีแต่กินหมูดอนแต่ว่า อ้างเดี๋ยวเนาะ
เว้าบ่ได้ม่วนชวนคุยสุขชวนเอ้ยคันบ่เว้าก็บ่ได้หัว
พูดเลย
ลาแน่
อ้ายสิลาไว้แท้
ท่านลาบ่
ลาง่ายลาดาได้แบบนี้
คือจากลาง่ายแต่สิเมื่อแล้วบ่
บ่ต้องลาเนาะอยู่นี่ซะก่อนจักสองชั่วโมง
สิยังเมื่อแล้วบ่นี่นะ สิมันแห้งเมื่อนี่นะสิมานั่นได้พี่น้องเอ้ยสิมาเบิ่งหมอเบิ่งมาจะได้ลูกได้ผัวเพิ่มอยู่บ่
เรื่องลูกบ่เบิ่งหมา
เว้ย แม่นบ่ แม่นบ่มีหมานำบ่
เนี่ย
บอก
ใครว่านะแม่
ไอ้ยา ว้าวไอ้ยา
อย่ามาเบิ่งหมอเบิ่งหมาวะ
เออ
เอาคือมีหมานำบ่วะ
บ่เป็นหยังเว้าตั้งหยอกตั้งคุย
มันคำว่าหมอกับหมานี่
ธรรมดา มันก็อัน
มันคล้อง
มันอยาก
เดียวกัน
ของการบ่ของกัน
มันคล้องกัน
เอออันเดียวกัน
จักมันเป็นอะไรสิว่าอะไร
มันของมันจะเอาเบิ้ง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 
ก็คือเขาเว้าแหละ
อีหมออีหมา
เออ
บ่ได้ว่าตั้งใจว่าสิเว้าเด้อ
คือเขาเว้า คันว่าคันนาตาลีร้องยันงัวแล่นทุกคนเด้อ
เปิดบ้านเลยแหละ
กูเขากำลังปลูกกินหญ้ากันนั่นน่ะ
เล่นกับใครอยู่ดอกเขาเจ้าค่าหัวเขาเจ้าอยู่
นำหาก็สิบ่เห็นเลย
ห้องอยู่มันได้แสเพิ่นขอเสียงเพิ่นอยู่
บ่
มึงแน่นี่นั่นมันเป็นตุ่มนี่โอ้ยจะไม่เอามาป่งใส่คืนเนาะ
มันมีบ่อนโป่ง
น่ะพ้นนั่น
ไม่ใช่นะก็คือจะพ้นตก
แม่คนจะตก
นี่โหนนี่ล่ะ
ฝนมาแล้ว
แล้ว นั่นก็ฮุบฝั่งนี้ครับ
เขานะฮ้อนๆได้
เนาะฝนมาไหลพี่น้องเอ้ยไปจ้ะลากะลาจ้ะ
ลาแล้วทุกคน
จะได้ก็ฝากซ่องนะเด้อจ้า
ค่ะ
เอฟ ซี เจ ซี ก็ฝากติดตามกันนาตาลีกอกยาใหญ่ในเด้อจ้าเพิ่นตั้งชื่อใหม่แล้วจะเปลี่ยนชื่อใหม่ให้นะคะ
ค่ะฝนตกมาเลยทุกคนทุกคนเพิ่นฝากเฮาว่านาตาลีกอกยาใหญ่เพิ่นว่า
แล้วก็ฝาก เอฟ ซี ของคุณแม่ในเด้อสองสองผมมีหาอยู่หากินเลย
จ้า
จ้า
เด้อ
จะได้ก็เป็นกำลังใจให้เด้อจ้าพี่น้องเด้อพอได้ซื้อยาสูบใหญ่กอกยาใหญ่
ไปละ
แม่น
มาห้ามเนาะ
อืม
จ้า
ฝนตกแล้วทุกคนกู
หากบ่ได้เลี้ยงลูกเลี้ยงผัวเลี้ยงหยังแล้วเพิ่นเลี้ยงตัวเองแล้วมัน
เรื่องตัวเอง
เพราะว่าเพิ่นเคยเลี้ยงมาหลายแล้วเขาก็จน ใหญ่ไปเติบโตมาแล้วว่าซั่นซะ
อืม
เนาะ
แม่น
หากเบิ่งประสบการณ์เพิ่นคือสิหลายอยู่
จักไผ
บ่ได้ทางนี้บ่ได้มีประสบการณ์ อ่ะไปแล้วไปพี่น้องจ้า
<laughs> พ้อกันใหม่จ้า
จ้า
แต่ว่าอยากพูดอยากพูดก็ติดตามต่อไป
แม่จ้ะ
ฝนตกแดดเลย
อืม บ่แห้งดอก
เจ็บตีนอีห่านี่ชู
อัน ต้องหาหยังในดอกไม้ดอกเมยนี่บ่
มีมาเร็ว
โอ้เรามีมาเดี๋ยวเราคัด
มีเบิด